ครับเรามาถ่ายงาน Prewedding ของอาจารย์เอครับ ใครจำอาจารย์เอได้บ้างเอ่ยครับ Did you remember อาจารย์เอ who got accident? นี่ครับคนนี้
ฮะ
พระเอกหมอลำตัวนี้
พระเอกหมอลำ
เอาดูเตยด้วย
ขอเสียงนะครับ ก็บ่เคยได้รอจักเกียนะก็บ่เคยแต่งหน้าจักเกียดอก
หน้าคือเท่าเถอะ
ฮะ
ฮะหน้าผู้ให้เถอะ
หน้ากูเป็นผู้แต่งให้
คือเขาเอิ้นมาอย่างเกาะ
นะ
ด่าอิหยังก็ด่าได้ด่าพอด่าได้
เออ เอออย่ามานะ
ด่าแม่ด่าได้
อย่าด่าว่ากูขี้ให้
แมนครับแมน
เครียดคัก
<laughs>
ลักเผาบ้านพร้อมกรุณาอย่าส่งเสียงดังครับเดี๋ยวเสียงจะเข้ากล้อง
บอกหน่อยทีมงานอะไร
ทีมงาน เอส เจ็ด Studio ครับ
ต้องเลนเบนออกมา
เอส เจ็ด Studio
ใช่
ไม่ถือก่อน
นี่คืองาน Prewedding
Pre wedding
Prewedding ครับ
ฟรีเวดดิ้ง
ใช่
คือไม่จ่ายตังค์
ใช่ใช่
<laughs>
ถ่ายฟรี
ซับเหงื่อหน่อยซับเหงื่อหน่อย
เอ๊ะก็อยู่ฝั่งนี้แหละไอ้ฝั่งนี้เหมือนกับหันหลังเหมือนน้องอ่ะแล้วค่อยเอียงโน้มตัวออกมา
อย่างนี้เนาะแล้วกูก็
บิดตัวมา
เหมือนใบใบหยก
จับมือกัน
ประสานนิ้วกันเลย
อันนี้ใบหยกอันนี้อะไร
ประสานนิ้ว
นี่แหม
อ๋ออ๋อ
มีก้อนขี้
ไม่ใช่ลงมาอย่างนี้ดิ ไม่ใช่ เอ๊ะดูพี่ก่อนโอเคแหละ
ไม่เคยจับกันเนาะพี่
อ่ะแล้วพี่ไปดูพี่มองกล้องข้างหลัง
เบียดมองมองมอง
ครั้งแรกนั่นนี่เขินนั่นนี่
เพื่อนอะ
ไหนไหนเสียงเสียงเดี๋ยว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 ไหนไหนเสียงเออเสียงข้างหลังแหละให้เสียงเข้ามาเอออย่างนั้นแหละ
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลยโอ้โหกูจะไปซ้ายโอ้
ไปเลย
ไม่ต้องมองกล้องนะ มองข้างบนไว้เอ๊ะแค่นี้เมียกูเลยว่าวะกูจะแต่งกับมึงนี่จริงเหรออะไรประมาณตอนหน้าเราโอเค
แต่งไหม แต่ง เมียบ่
ฮะ
เมียบ่
บ่
ออกฮ้อนบ่
ฮะ
ออกฮ้อนบ่
บ่
กินน้ำก็ติดืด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 เนาะ
เว้ยเด่นเด่นเด่นเบิ่งหัวใจกันเนี่ยตุบตุบตุบหัวใจใหญ่กว่าตับ
เด้
เปลี่ยนก็ได้ก็เปลี่ยนก็ได้
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวกูถามจริงตอนที่กูเจอ เจอมึงอยู่ที่เอออะไรนะ
ที่ไหน
มอสารคามอ่ะเจอมึงเจอน้องเขาครั้งแรกใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่มอสารคามที่รับปริญญา
ตอนนั้นคบกัน
คนละคนไอ้เหี้ยมึง
ไม่ใช่
โอ้มึง
เอาเหรอ
มึงคนละคน
ตอนนั้นคบกันแล้ว
กูไม่เกี่ยวนะ
คบกันแล้วเหรอ
คบกันแล้ว ตอนนั้นน้องไปรับปริญญา
เออ
ก็เลยไปพาน้องเขาไปรับปริญญา
อ๋อคบคบแล้ว
คบแล้วอยู่ที่โรงเรียนสนามบินน่ะเริ่มคบกันน้องเขาไปฝึกสอนก็เลยเริ่มจีบ
ไอ้เฮียกูก็นึกว่าแม่งเจอกันครั้งแรก
ไม่ใช่ มึงจะไปพูดนะว่าเป็นใครคนอื่น
ขาไปก่อนนะครับขาไปก่อนนะครับขาไปก่อนนะ
ใกล้กว่านี้ก็ได้นะครับใกล้กว่านี้ก็ได้นะครับ
แพทยิ้มหน่อยแพทยิ้มหน่อย
แพทจะทำหน้าเหมือนเบียร์พี่เอค่ะ
แพทแพทมองมองมองดูกล้องแมนไว้เชิดหน้าขึ้นไปดีมากเออยู่ท่าเดิมดีมากค้างไว้ค้างไว้
ขาไว้นะค้างไว้นะ พี่ขออีกทีมองหน้ากันหน่อยมองหน้ากันหน่อยโอเคโอเคหนึ่งสองนั่นแหละยิ้มเลยโอเค
หน้าน้องจะไหม้เลยเฮีย เจียง
ค้างไว้นะค้างไว้นะ จมูกชนกันยิ้ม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 อันนี้ครึ่งตัว คณะท่าน
นี่ก็ได้
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
มันเป็นมันเป็นเสาใบเนาะ
ร้อน
ร้อนเหรอ ร้อนแต่ก็มันเหนื่อย
มีความสุขไหม
สนุกมีความสุข
เออ
เอ้าตามมาได้ไง เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
แอบ อันนี้อันนี้กิติคุณแอบมาดู
เอาพูดอีก
พูดอะไรดีใจสนุกมัน เมาเบียร์แล้ว
เป็นครั้งแรกไหม
แต่งงานครั้งแรกครับ
ครั้งแรกไหม
เอาอีกไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
จะเอาอีกไหม
เอาอีกสักสองสามรอบ
หมุนไปก่อนหมุนออกทางซ้ายตัวเองก่อนจากเกอ้าว
โอเคหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยว
เอหน้าเอเปิดหน้ามันนิดนึงให้เห็นหน้าด้วยโอเคมือสูงขึ้นไปอีกหน่อยเยี่ยมมากโอเคเท้าซ้ายก้าวไปถอยหลังนิดนึง โอเคดีมากฮะนั่นแหละ
เอาเลยนะ
เตรียมตัว
มันมีรุ่น
หนึ่งสองโอเคครับ
อีกครั้งหนึ่งหน่อย
อันนี้ไม่ต้องดูมันจัดการ
เออหมุนมาแล้วมองหน้ากัน
ไม่รู้เรื่อง
หนึ่งสองอ้าว
ไตอะไรก็ไม่รู้
โอเค
มอเตอร์ไซค์คันนึงครับเอาไปเอาไป
ถ่ายตอนไหนวะ
เลิกกอง
ถ่ายตอนไหนวะ อะยังรถมารถมา
รถระวังรถ
เอาจับไว้บอกความรู้สึกอีกอีกลูกอีก เออ รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไง
เออ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ว่าเราแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ก็ ก็ดีใจที่ได้ได้แฟนน่ารักแบบนี้ โอ้โอ้ย
บิดมากเออ
เออเออน่ารักน่ารัก เราเรา
เอายัง
โอเค
ก็เหมือนก็เหมือนตอนนี้เหมือนมาก เหมือนกู
ไอ้ได้บิดมายืดเลยให้ขนาดกันเลย
สุดยอด
เอแพทกับเอหมุนตัวหากันอันนี้ชุดเรียบร้อย หมุนตัวหากันตัวเลยทั้งตัวเอ้ไม่ต้องหมุนเยอะนิดเดียวพอฮะเดี๋ยวแพทเดินไปที่หัว ชี้เลยชี้เลย โอเคแพทมือ
ไม่
มือโน้นโอเค มือนี้ล้วงกระเป๋าตัวเองโอเคแพทเออเท้าแล้วบิดปลายเท้าอันนี้มาหาพี่โอเคก้าวมาข้างหน้านิดนึง นั่นแหละโอเคอ้าวเดี๋ยวนะแล้วบิดไหล่เข้าไปหากันเอโน้มไปหาโอเค อันนี้พี่ใส่ตัวเฉย
งามเถอะวะนี่ผู้งามผู้รอ แต่งหน้าไหมนี่เอ
ฮะ
แต่งโดนปะ
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว โอ้คือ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 
คือป่ะ
มือแต่งจริงหรือแต่งจังสี่บ่ หรือว่าสุดใด
ฮะ
เอมายืนตรงตรงที่กู
ฮะ กูบ่เป็นเจ้าสาวมึงดิ
ได้อยู่ไหมทันไหม
แป๊บนึงนะขออีกทีนะแป๊บนึง ครับมาหนึ่งสอง
มาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
ที่
รถหนึ่งคันครับ
เดี๋ยวรถ
นี่ไง
รถครับ
ไป
เออเอามึงอยู่อ่ะ
รู้มันเดี๋ยวมองหน้ากันหน่อย ค้างไว้ก่อนนะ เอ๊ะเอ๊ะยิงเข้ามาไปหาโอเค ไหนเดินเข้าไปอีกไหน ยื่นเข้าไปโอเคบอดเยี่ยมมากโอเคหนึ่ง
มึงอย่าข้ามพี่กูนะ
เยี่ยมมากตะกู้หันหน้าก็หากันหน่อยเยี่ยมมากโอเคดีครับผมเยี่ยมมากหนึ่ง สอง แป๊บนึงนะโอเค เยี่ยมยัง
ยังคิดปัญหาให้เขาอยู่
แล้วรู้สึกว่าโทรหาเพื่อนแต่ตอนเที่ยงนะโทรหาเพื่อนแต่